นี่แหละความสุขของผมได้อยู่กับน้องๆ ตื่นเช้ามาก็ออกออกออกจากคอกให้กินหญ้ากินฟาง ความสุขของผมนี่แหละครับ ตั้งแต่เล็กจนโตมาผมโตมากับพวกเขา นี่บรรยากาศตอนเช้าๆครับผม วันนี้ก็ลมหนาวมาครับผมเช้า หนาวมากเลยเช้านี้ นี่ โอ้ลมหนาวแห้งตะพันเนาะ นี่เราก็ก่อไฟฟิงกันกับไอ้หลานชายคำพี่เร็วๆคำพี่เร็วฟิงไฟเร็วๆพระตีละครั้งละพุ่นใส่บาตรใส่บาตรบ่นั่งลงฟิงไฟเร็วๆนี่คำพีนี่เราก็มาตื่นเช้ามานั่งฟิงไฟกับคำพีนี่นี่นี่จักริดพี่ชายเขาชื่อจักริดน้องเล็กเขาชื่อน้องพีนั่งฟิงไฟกันโอ้ยลมหนาวแห้งขนาดหนาวจังซี่บ่หำ
หนาว
หนาวซุมื้อบ่ฮะ
ครับ
นี่ไม่สบายดูดูตื่นแต่เช้าคัมภีร์ตื่นเช้ามาก่อไฟผิงพี่ไปหน้าอยู่บ่ไปหน้าบ่
ไป
ไปหน้าเป็นคุ้ยบ่ฮะอืมนี่ครับผมบรรยากาศตอนเช้าวันนี้ลมหนาวโอ้นั่งผิงไฟกับคำพีร์ลุกขึ้นลุกขึ้นควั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 นหนาวสีซุ้มมือบ่ครับ
ครับ
บ่โอ้แสดงว่าหนาวแห้งคือตอนเช้าเนี่ย
โอ้ยในไปไกลนู่นกูจะไงนู่นห่วยจับ
เอาแล้วเช้านี้แม่ก็ใส่บาตรที่แรกผมจะใส่แม่ไม่ให้ใส่ว่าให้แม่ใส่ก่อนแกว่า น้องแพนด้าดู ไอ้หูจักกันอยู่เว้ย แพนด้า ลูกน้องไอพีนี่ ใช่ไหมเนี่ย น้องแพนด้าลูกน้องไอพีนี่ อืม นี่กินข้าวแล้วบ่ ฮะนี่ ลูกน้องไอพีนะนี่แพนด้าไปไปหน้านำกันไปอย่าบอกไปหน้า จะให้ดูบรรยากาศเส้นทางไปนาผม ตอนเช้าดู เขียว นาข้าวกันครับ ดูพระอาทิตย์ขึ้นดูดูน้อง ทางนี้พระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ขึ้น ขีดตะเวนมันขึ้นทำ แล้วว่า ก็เอาลูกน้องกินยาก ครับครับ
วันมา ไร
กูก็มีแล้วเนาะกูสิปล่อยเสือกจังไหน มันกินอยู่ว่านอีผักบุ้งน่ะ ผักบุ้งเด้
กินอยู่ใช้คนเฟื่องทั้งเบิดเลย
แต่จังซั่นล่ะข้วยก็ยังว่าข้วย
เช้านี้ก็ได้รับคำสั่งจากพี่สาว มาเอาลูกน้องออกกิน ฟาง โทรไปหาแต่เช้าเลย ดู หมู ดูแต่ละตัว โอ้ย จับนะเว้ยจับนี่จับนี่จับนี่ ดุกดิกดุกดิก ไอ้มิวไอ้มอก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 ตาโลตาโล ตาโลตาโลตาโลโอ้ยตาโลโอ้ยโอ้ยตาโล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  อีฉาเนี่ยมึงบัก ดุกดิกดุกดิกดุกดิกโอ้ยดุกดิกโอ้ยโอ้ยดุกดิกโอ้ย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  ดุกดิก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  อืม อันนี้ดุกดิกดุกดิก ลูกสาว ดุกดิกดุกดิกนี่ไอ้หมอกนี่ ไอ้หมอกตาโล่นี่ตาโล่ไม่รู้มาจากไหนมาถึงก็อยู่กับเขาเลย อันนี้ดุกดิกนี่ นางดุกดิกนางดุกดิกออกลูกรอบก่อนหกตัวมีคนเอาไปเลี้ยงหมดทุกตัวเลยเจ้าของไม่ได้เลี้ยงเลย เห็นไหม นี่แหละความสุขของผมได้อยู่กับ น้องๆ ตื่นเช้ามาก็ออกมาออกออกจากคอกให้กินหญ้ากินฟาง ความสุขของผมนี่แหละครับตั้งแต่เล็กจนโตมาผมโตมากับพวกเขา อันนี้รอบก่อนที่ลากลับมารอบก่อนนี่ที่เขาเพิ่งคลอดตอนนี้เขาก็โตแล้ว เห็นไหมดู ดื้อจริงนะเขา ดูดื้อจริงๆดู จะไปกินนมกับแม่เขา อันนี้แม่ของเขา นี่ ทุ่งนาของผมบรรยากาศมันจะประมาณนี้ตอนเช้าๆเนี่ยพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งทางนั้น นี่ ตอนเช้าๆแต่ลมหนาวมากเลยเช้านี้ ไปใช่เลยเว้ย เจ๊ใหญ่เขากลัวลูกลูกๆเขาไม่ กินหญ้าอิ่ม
ตองโอ้ย
ไอ้ตัวเล็กเขาชื่อตอง แม่ของเขาชื่อนาง ลูกของเขาชื่อตอง เจ๊เขาไม่พอใจที่ว่าผมให้ เอาให้กินฟางแต่เขากลัวไม่อิ่มเขาบอกว่าต้องผูกแบบนี้ เฮ้ย คือดื้อคักแต่พวกมึง คุณดื้อคัก ดื้อแห้งเขาป่วยกินดีๆว่า อืม เอาลูกน้องกินหญ้าเสร็จแล้วก็เราก็จะกลับบ้านไป ไปส่งคัมภีร์ไปโรงเรียนกับไอ้หลานชายจะกฤษไปโรงเรียนกันนี่ก็สุดท้ายนี้ผมก็ขอบคุณนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูคลิปผมจนจบ ก็ขออนุญาตลาไปส่งเด็กๆไปโรงเรียนก่อนครับผมสวัสดีครับ